สวัสดีครับพี่น้องท่านผู้ชม สดๆใหม่ๆครับเฟียนหวมๆเลยครับ พูดได้มากก็ตามหาครับเมนูนี้ นี่ครับแกนปักๆเลยครับนี่ สะโพกบุกดาครับท่านผู้ชมลงปุ๊บปาดปั๊บมาเลยครับบนความใสของเนื้อครับ ข้างหน้าครับ ดอกจอกครับ สามสิบกีบครับผม ใกล้หลังครับท่านผู้ชม หัวใจครับผม อันนี้เป็นตับยอนนะครับได้เปิดนะครับ นี่ครับดูนี่เลย อันนี้เป็นบะบก เป็นไส้หวานนะครับ นี่ครับบีบอกก็จะเป็นสีเลยไปอยู่ในลาบเขาเนี่ยโอ้ทีเด็ดเลยครับนี่ ลงหม้อเลยครับ บึ้ม นี่ครับผมจะย่างเดาเลยจะเลือดโค้งนะครับพี่น้องท่านผู้ชมใส่ลงไปครับใส่ผงนัวครับบึ้มใส่น้ำปลาครับ นี่ครับเครื่องในเยอะต้องรสจัดหน่อยครับ โอ้พริกหอมยังครับโกยไม่หอมเลยครับ เสียบๆถึงๆสิครับ